เอ่อจอเรือนไมล์ก็ด่างนะครับ อันนี้ซ่อมเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เป็นจอ Android ใหม่นะครับ แล้วก็พร้อมกล้องรอบคันครับ แล้วก็คุมระบบแอร์ ข้างหน้าข้างหลังได้ปกตินะครับ แล้วมาที่ระบบเครื่องเสียงเดิมครับ ระบบเสียงก็ผ่าน Mark Levinson เหมือนเดิมนะครับ ตัวเสียงจะ dip switch ระหว่างไอตัว Head Unit ตัวเดิมกับ จอ Android ครับ ครับ ก็เร่ง volume อะไรได้ปกติครับ อ่าตอนนี้จะเป็น เอฟ เอ็ม ครับ เอฟ เอ็ม เดิม เอฟ เอ็ม เดิมก็ยังคงใช้ได้อยู่ครับ ใช้ได้
มาเมืองไทย
เอฟ เอ็ม เดิมใช้ได้ปกติครับ
กระทรวงคมนา
เอฟ เอ็ม สองครับ
กรมทางหลวง มอเตอร์เวย์ ห่วงใยใส่
แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ซี ดี ครับ ซี ดี ของเครื่องนี้ครับ ก็เล่นได้ปกติครับ ไม่มีอะไร ใช้งานได้ปกติครับ แล้วก็ เสียงก็ เสียงดีเลยครับ เพราะเป็น Mark Levinson ครับตัวนี้ข้างหน้าก็เป็นลำโพงสามทางเหรอ แต่ตอนนี้เราซ่อมลำโพงเลยนะครับลำโพงไว้เบียดอยู่ อันนี้ก็ทำ ตัวจอย Android ตัวนี้ก็ใส่ตัวกล้องรอบคันด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ เส้นเลี้ยวตามพวงมาลัย กล้องถอย แล้วก็เกี่ยวกับระบบแอร์ครับนี่ครับนี่ครับ คุมได้ปกติครับ เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนอะไรได้หมดครับ แล้วก็ วันนี้เป็น แอร์หลัง อ๋อไม่ได้ไม่ได้ภาพมา เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นให้ดู กล้อง ตัวกล้องก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนวิธีเล่น ถ้าเราเข้าไปที่ YouTube นี่ครับ เล่นคือเล่นจอ Android นี่ครับ ตัวนี้สเปคตัวนี้เป็นอ่า ซี พี ยู ของ Snapdragon นะครับ จอเป็น สอง เค ครับ แรม แปด รอม สองห้าหก เลยครับตัวนี้ครับ รองรับซิมอะไรพวกนี้ครับ ใช้ได้หมดเลยครับ control พวงมาลัย เปลี่ยนโหมดจากพวงมาลัยได้เลยครับ เล่นวิทยุอ่าวิทยุจะมีสอง สองตัวนะครับ วิทยุก็คือวิทยุเดิมกับวิทยุของ Android นี่ครับ ก็จะมีสองตัวเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นวิทยุของจอ Android ครับ มันมีมันมีวิทยุซ้อนกันสองอันนั่นเองครับก็แล้วแต่เล่นครับ อ่าตอนนี้ไปที่ YouTube ครับนะครับ
พ่อเก่งจัง
ก็ทำทุกวันน่ะถึงได้ขนาดนี้ไง กล้ามเนื้อก็เหมือนกัน ต้องดูแลอย่างต่อเนื่อง เสริมด้วยอาหาร ชอบกินแม็กกี้กับอะไรครับ
YouTube ก็เล่นได้เลย
ชอบกินแม็กกี้กับไก่ย่าง
ภาพชัดเลยครับ
แม็กกี้กับไก่ย่างร้อน
จอเป็นจอสอง เค ครับ
แม็กกี้ หอมหอม แม็กกี้กับไก่ย่างเข้ากันสุด
ระบบแอร์ก็จะ
แม็กกี้กินกับอะไรก็อร่อย
ตรงปุ่มนี้ก็ทำงานได้ปกตินะครับ
อร่อยต้องแม็กกี้ แม็กกี้ แม็กกี้
นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไอคอนโชว์ เป็นไอคอนเล็กๆโชว์นะครับ แต่มันจะ touch screen ไม่ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นถ้า touch screen เนี่ยต้องใช้ใช้ไอ้ปุ่มลอยนี่ครับครับ แล้วก็ แบ่งสองจอได้ครับ ด้านหนึ่งเล่น ด้านหนึ่งเล่น YouTube ด้านหนึ่ง ใช้เป็นแผนที่ก็ได้ครับ
ข่าวด่วนหญิงสูงอายุจู่ๆหายจากอาการปวดกระดูก และข้อเดินได้ทำงานได้ตามปกติมีรายได้ครอบครัวที่มั่นคงไม่เป็นภาระหนี้สิน
อันนี้พิกัดก็จะเป็นพิกัดลานนะครับวัชรพลซอยสี่ครับ
คุณอนงอายุ ห้าสิบสอง ปีขายรถเข็นอาหารที่ตลาด
เราอยู่นี่นะครับ
ปีที่แล้ว สุขภาพของเธอปกติมาก
Soundmaker Spirit Shop ครับ
แต่ในช่วงสองปีที่ผ่านมาเธอเริ่มแสดงสัญญาณ
เดี๋ยวเรามาดูวิธีระบบเสียงระบบภาพจะเข้าผ่านไอตัว วิดีโอ ของ เอ วี ของด้านหลังครับ เดี๋ยวเรา จะไปโซนด้านหลังให้ให้ดูครับ ระบบ จอหลังก็ จอเพดานนะครับ ก็จะต้องใช้อย่างนี้ครับ เปิดสวิตช์ก่อนครับ เนี่ยครับ เข้าสวิตช์แล้วเราก็มาเลือก มาเลือกที่วิดีโอครับ ใช้รีโมทตัวนี้ครับในการเลือกครับ พอเราเลือกเรียบร้อยแล้วก็ปิดสวิตช์เลยครับ ปิดสวิตช์ตัวนี้ จากนั้นก็อาจจะต้องซับซ้อนนิดนึงครับ ก็มี รีโมทของอ s สุกะครับตัวนี้ครับ เลื่อนไปที่ตัวลิงก์ครับ ตัวนี้เราจะเข้าเป็นไอจอ จอ Android ตัวนั้นจะมีวิดีโอเอาที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ out นะครับ เอามาเข้า เอช ดี เอ็ม ไอ in ของของตัวอ s สุกะครับ ตัวตัวรับเซ็นเซอร์อยู่โน่นครับ นะ ขอเลือกลิงก์แล้วก็กดออกแล้ว นะครับอันนี้ก็ใช้ได้เลย ก็จะดูตามจอหน้าเลยครับ ตัวจอหน้าก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น dip switch กลับไปซ้ายขวาครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นลากให้เต็ม อันนี้ก็จะเต็มจอแล้ว ก็เรียบร้อยครับตัวนี้ เราก็ดูตามจอหน้าเลยครับ ตัวนี้รีโมทตัวนี้ก็ปรับเอียงจออะไรได้ปกตินะครับ นะครับ บิดก็ได้ครับ ก็ เปิดก็ดูได้ตามจอหน้านะครับ ก็จะมีวิธีนี้ครับ ระบบก็ ลูกค้าอยากได้เดิมๆครับอยากได้ผ่านจอเดิม ความจริงใส่เป็นพวก Android ก็ได้นะครับ ด้านหลังครับ ครับ แล้วก็ส่วนในตำแหน่งของตัว control ตรงเท้าแขนตรงแถวหลังนะครับ ก็ทำงานได้ปกติครับ volume เล่น volume ได้เลยครับ เปลี่ยนโหมดอะไรพวกนี้ ได้หมดครับ ใช้งานได้เลย วิธีใช้ก็คงประมาณคร่าวๆประมาณนี้ครับ อะไรก็สอบถาม Soundmaker ได้เลยครับ ศูนย์ เก้า สาม ห้า แปด สาม เจ็ด แปด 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 ครับ เป็นเบอร์ไลน์นะครับ ขอบคุณครับที่รับชม